คอลัมน์คนปลายซอย ภาษาสูงของปิยบุตร เมื่อวานคุยไปนิดเรื่องเด็กสาวสามนิ้ว 2 คนเข้าไปอยู่ในเรือนจำด้วยข้อหาเกี่ยวกับสถาบัน ศาลให้ประกันตัว แต่เจ้าตัวไม่ต้องการให้มีประกัน ต้องการอยู่ในเรือนจำเพื่อแสดงกิจกรรมอดข้าวอดน้ำพลีชีพประท้วงความอยุติธรรม เพจทะลุวังแนวร่วมนอกคุก บิวอารมณ์เรียกร้องความสนใจจากคนภายนอก ใช้ถ้อยคำและเนื้อหาวอนนอนคุกถาวร เขาแถลงการเรียกร้องให้ศาลปล่อยพวกเขาที่อยู่ในเรือนจำทั้งหมดภายใน 3 วันบ้าง จะเสริมกระดูกสันหลังให้ศาลและพรรคการเมืองบ้าง ให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมบ้าง ให้ทุกพรรคการเมืองมีนโยบายยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 บ้าง ถ้าไม่ได้ตามนี้ เขาทั้งสองคน แบม-ตะวัน จะอดข้าวอดน้ำจนตายอยู่ในคุกประมาณนั้น แล้วผมคุยไปวานซืนว่าคงจุดไม่ติดหรอก แต่ถ้าธนาธร ปิยบุตร พิธา ออกมาประกาศอดข้าวอดน้ำเอง อาจจะติด การหลอกใช้เด็กหรือซุกใต้กระโปรงเด็ก ให้ชังชาติชังสถาบันอย่างนี้ มันไม่ดีหรอก แล้วเมื่อวานผมเปิดเฟซดูโน่นนี่ ก็เจอข้อความนี้ เอ้าไอสัตว์ มากันเป็นขบวน ต่อให้ผมไม่ถ่ายรายการ ก็ด่าว่าผมอยู่เบื้องหลัง ถ้าผมไปยืนหยุดขัง ก็ด่าว่าเห็นไหม ตัวบงการมาแล้ว พอผมมาถ่ายรายการ ก็มาด่าว่า มึงมากินอาหารอะไรตอนนี้ ไม่ไปอดอาหาร มันเหมือนตอนกูไปหาภรรยาที่ปารีส มึงก็ด่ากูหนี พอกูอยู่ไทย มึงก็ไล่ ไอ้สัตว์ มึงเอาไงกับผมนี่ อ่านจบแรกไม่แน่ใจ เหลือบไปสะกดชื่อภาษาอังกฤษให้ชัดอีกที ว่าใช่ปิยบุตรแสงกนกกุลหรือไม่ ก็ใช่นะ ภาษาอังกฤษผมถึงงูงูปลาปลา แต่ก็สะกดคำตามตัวอักษรพอได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะเดี๋ยวนี้เพจปลอมมันเยอะ อาจมีคนหวังร้าย เขียนด้วยภาษาสถุน เจตนาให้คนอ่านเข้าใจว่าอาจารย์ปิยบุตรเป็นคนสถุนก็เป็นได้ แต่ผมไม่เชื่อ เพราะปิยบุตรเป็นคนมีการศึกษาถึงระดับรองศาสตราจารย์ จะสถุนสาธารณะอย่างนี้ไม่ได้หรอก สมมุติถ้าปิยบุตรสถุนจริงๆด้วยสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล แม้ความรู้สูงระดับด็อกเตอร์ตูลูส ผู้มีแซงชุสเป็นไอดอล ธรรมศาสตร์คงไม่รับคนต่ำสถุนผู้มีความคิดหมกมุ่นล่มชาติล้มสถาบันอย่างเซงชุสมาเป็นอาจารย์แน่นอน เพราะถ้าอาจารย์สถุนความคิดเนรคุณชาตินักศึกษาที่สอนจะจบออกมาเป็นบัณฑิตที่ดีของชาติไม่ได้หรอกจริงไหม ที่ผมว่าเนี่ย จะเป็นได้อย่างเดียวคือสถุนชนอย่างอาจารย์ ก็เลยต้องรีเช็คไปค้นเฟซอาจารย์ปิยบุตรดูให้แน่ใจ ก็ ผมนี่ตาต่ำเป็นตาตุ่มจริงๆ ข้อความที่ผมยกมาข้างบนนั้น อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เองจริงๆด้วยแหละแต่ที่นำมาคุยวันนี้ไม่ใช่เพราะผมกินปูนร้อนท้องนะ เพราะระดับปิยบุตรต้องไม่อ่านความคิดต่ำชั้นอย่างที่ผมเขียนอยู่แล้ว เขาคงหมายถึงใครสักคนซึ่งผมไม่ทราบว่าใคร แต่ก็นั่นแหละจะหมายถึงใครก็ตาม การใช้ภาษาอย่างนั้นมันย้อนแย้งความเป็นอาจารย์เป็นผู้นำความคิดของคนที่ปฏิวัติขุดรากถอนโคนประเทศไทยทั้งระบบเพราะภาษาอย่างนั้นเป็นภาษาพวกกุ้ยพวกแมงดาพวกสถุนชนเขาใช้กัน อันที่จริงผมก็พอเข้าใจอารมณ์อาจารย์ป๊อกเขานะ ระยะหลังๆเห็นหลุดบ่อยระเบิดอารมณ์ด้วยการใช้ถ้อยคำบ่งบอกลึกถึงกำพืชบ่อยอย่างวันก่อนไปยืมอวัยวะเพศที่รุ้งปนัสยาไม่มีไปเที่ยวโพสต์แจกคนอื่นเขาทั่วไปหมด บ่งบอกถึงอะไร ล้มเหลวเครียดกินเหล้าเพราะปฏิเสธปฏิรูปถึงขั้นปฏิวัติถอนรากถอนโคนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มอมรุ่นใหม่3 นิ้วให้ออกมาป่วนเมืองมันล้มเหลวไม่เป็นท่า และนับวันจะฝ่อลงไปเรื่อยๆเพราะคนรุ่นใหม่เริ่มตาสว่าง ว่าเหมือนหมาเหมือนแมวเขาเอาปลาย่างทาจมูกก็หลงว่ามีปลาให้กิน ที่แท้แค่มีกลิ่นให้ดม ก็จะไม่ให้ตาสว่างได้ยังไงตอนนี้เข้าไปนอนเอา3 นิ้วอุดทวารตัวเองอยู่ในคุกเป็นโหลมั้ง แล้วมีใครอีนางขังขอบพวกเขาล่ะ แต่ละคนรวมทั้งเพื่อนฝูงเริ่มเรียนรู้จากชีวิตกันแล้วว่าถูกหลอกใช้ เมื่อหมดความหมายก็ไม่มีใครเหลียวแล กว่าจะจบคดีเป็นปีๆยังไม่ต้องถึงติดคุกหรอกเอาแค่ระหว่างขึ้นศาลก็พอ คนไม่เคยต้องคดีจะไม่รู้หรอกว่ามันทุกข์ทรมานทั้งกายและใจขนาดไหน ต่อเมื่อมีครุฑบินไปเกาะหน้าบ้าน ตานี้แหละไม่เป็นอันกินอันนอนกันทั้งโคตร แล้วนึกหรือว่าไอ้พวกอาจารย์นักการเมืองที่เคยประจีประจ๋อหลอกใช้มันจะมาส่งเสียดูแลไปจนตาย ไม่ต้องมากหรอกสามนิ้วตัวพ่อแพนกวินศิษย์เอกอาจารย์ปิยบุตรธนาธร ตอนขึ้นหม้อโห ประคบประงมกันอย่างดี แต่ตอนนี้ขึ้นเขียงแทนขึ้นหม้อ งุดงุดเหงื่อโชกหลัง เดินทางไปขึ้นศาลจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ผมเห็นรูปในโซเชียลมีเดีย เหมือนหมาหลง หลับตาเห็นภาพยืนจ้องหน้าบัลลังก์เลยซ่าไม่ออก แล้วสองสาวตะวันแบมนี่ก็ไม่ใช่เหยื่ออธรรมหรอก แต่จะเป็นเหยื่ออาทร หรือเหยื่อเอื้ออาทรของใครก็ไม่รู้ เพราะถ้าไม่มีเดิมพันไม่มีมนุษย์คนไหนหรอก อยากอยู่ในคุก แต่สองสาวสามนิ้วขออยู่ในคุกเพื่ออดข้าวอดน้ำโชว์ มันไม่มีเหตุผลซับซ้อนลึกซึ้งถึงความเป็นนักสู้ตรงไหนเลย นอกจากเกมนี้มีเดิมพันอย่างว่า แค่สร้างฉากเรียกความสนใจปลุกระดมให้ออกมา อย่าปล่อยให้เพื่อนเราอดข้าวตายในคุก ก็เสร่อเสร่อแค่นั้น แล้วมันก็มุกแป๊ก ถ้าไม่แป๊กอินฟลูเอนเซอร์ปิยบุตรไม่หลุดถึงขั้นมึงกูไอสัตว์ซึ่งเป็นภาษาชั้นสูงมาก และต้องคนระดับด็อกเตอร์เกียรตินิยมดีมากจากฝรั่งเศสเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าถึงและใช้คล่องแคล่ว แต่ขอหักคะแนนนิด ตรงที่อาจารย์ป๊อกนำศัพท์ต่างวรรณะมาใช้ปักปนตอนวรรคสุดท้าย ที่ว่า มันเหมือนตอนกูไปหาภรรยาที่ปารีส มึงก็ด่ากูหนี พอกูอยู่ไทยมึงก็ไล่ไอสัตว์มึงเอาไงกับผมนี่ อาจารย์ใช้ภาษาสถุนได้ครบถ้วนหมด ยกเว้นคำต่างวรรณะคำเดียวทำให้ประโยคปราในอรรถรสภาษาไปอย่างน่าเสียดาย ก็ตรงวลีว่าตอนกูไปหาภรรยาที่ปารีสนั่นแหละ คำว่าภรรยาคำเดียวทำเสียรสภาษาสถุนไปทั้งหมดเลย ควรต้องใช้คำว่าตอนกูไปหาเมียที่ปารีส นี่แหละแบบนี้แหละ เข้าสกุลสถุนเป๊ะ อ่านฟังจะรื่นหูด้วยลื่นไหลในวรรณภาษาเป็นที่ยิ่ง นี่เห็นคุณโบณัฐฐาเขาโพสถึงราชทัณฑ์ว่าด้วยแบมตะวันแบบมีมุมคิด ลองอ่านดูนะ กรมราชทัณฑ์ควรส่งตัวเขาไปโรงพยาบาลอื่นตามที่ขอจริงๆนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่อยากให้หมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์กลายเป็นจำเลยสังคมเมื่อถึงจุดวิกฤต เพราะถ้ารักษา ก็จะถูกกล่าวหาว่าไม่เคารพสิทธิผู้ป่วย ถ้าไม่รักษาก็จะถูกกล่าวหาว่าไร้มนุษยธรรม แต่เห็นธนาธรเขาโพสต์ว่าเรื่องของตะวันและแบมคือเรื่องของทุกคน การเรียกร้องสิทธิให้ผู้ต้องหา 112 คือการยืนยันสิทธิของคนไทยทุกคน แล้วเมื่อไหร่ธนาธรจะเข้าไปยืนยันสิทธิของคนไทยทุกคนในคุก เหมือนตะวันและแบมบ้างล่ะครับ ผมขอสนับสนุนหนึ่งเสียงครับ คอลัมน์คนปลายซอย